สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มีแนวสิมาอวดพี่น้อง อิจฉาได้ <laughs> ก็ดีใจได้ ได้วันวาเลนไทน์พี่น้อง เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ได้สัญชาติสวีเดนพี่น้องจ้า นี่ อันปิดไว้คือ personnummer พี่น้อง บริเวณ เพิ่นส่งมาให้มื้อวานนี่เป็น ก็ขอบคุณทางสวีเดนให้สัญชาติเฮา คนเฮาสิได้ช้าได้เร็วบ่สำคัญพี่น้อง หนึ่ง ตั้งหน้าตั้งตามุ่ง จุดหมายของเฮาคืออิหยัง บ่แม่นแค่สวีเดน สัญชาติสวีเดนพี่น้อง การที่เฮามาอยู่มันก็ดีอย่างหนึ่งต่ออนาคตพี่น้อง เพราะว่าของข้อย ข้อยสิมาเว้าของข้อยแบบรวดเร็วเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังข้อยคือได้ช้าแม่นบ่ หนึ่ง แฟนเก่าสมัยก่อนเพิ่นเป็นคนเดนมาร์ก แต่ว่าเพิ่นมาอยู่สวีเดนพี่น้อง แล้วข้อยก็บ่ได้จดทะเบียนสมรส คนเฮาบ่ได้ อย่าไปเว้า อย่าไปดราม่าว่าเป็นหยังคือบ่จดจั่งซั้น คนเฮามันมีจุดของเจ้าของอยู่หั่นล่ะ มีเหตุและผล ข้อยบ่ได้จดทะเบียนสมรสกับแฟนเก่าคนเดนมาร์ก เพราะว่าเฮามาอยู่นี่ คุณบ่สามารถยื่นสัญชาติ ขอสัญชาติสวีเดนได้ เพราะว่าแฟนคุณเป็นคนเดนมาร์ก คุณต้องอยู่ก่อนไป 3 ปีหรือ 4 ปีหยัง ถ้าคุณบ่ได้จดทะเบียนสมรส เพราะว่าเคยเฮ็ดยื่นไปแล้วเขาบ่ให้พี่น้อง ก่อน 4 ปีขึ้น 4 ปีถึง 5 ปี เฮาจั่งสามารถยื่นได้ นั่นล่ะ ข้อยก็เฮ็ดงานไปนำ อันนี้ไปนำพี่น้อง เสียภาษงภาษีไปนำ บัดทีนี้แล้วแฟนข้อยเพิ่นเลิกกันกับข้อย แฟนเก่าน่ะ เพิ่นไปอยู่เมืองไทย เพิ่นไปมีชีวิตครอบครัวเพิ่นใหม่ แล้วทีนี้แล้วในช่วงนั้นข้อยต่อวีซ่าเอง ข้อยเว้าให้ฟัง ข้อยต่อวีซ่าเองพี่น้อง ยื่นสัญชาติเองเด้ ทุกวันข้อยก็ได้ ข้อยบ่ได้แต่งงานกับไผ ข้อยเฮ็ดงานมาตลอดพี่น้อง เขาให้ไว ข้อยบ่คิดว่าสิได้ไว ข้อยยื่นไปปีก่อนๆ พี่น้อง ตามจริงมันสิได้ไวกว่านี้เด้ เพราะว่าข้อยเฮ็ด ข้อยเขียนนั่นชื่อข้อยน่ะผิดโตหนึ่ง เขาก็โทรมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็รอไปคิวยาวเด้ บัดทีนี้บ่คิดว่าสิได้มื้อวานนี่พี่น้อง ข้อยก็ดีใจ ดีใจแฮง สิได้ช้าได้เร็ว มันก็สำคัญพี่น้อง อย่าไปคิดว่าบ่สำคัญ อันใดที่คิดว่ามันสำคัญกับเฮา เฮาก็เฮ็ดเอา แม่นบ่ บ่จำเป็นพี่น้องสิได้ช้าได้เร็ว หนึ่ง ข้อยเตือนไว้เลยว่า ผู้ใดที่บ่อยากแต่งงงแต่งงานหรือแต่งงงแต่งงานแล้วแต่ มันดี มันดีสำหรับทุกเฮาทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้องจ๋า ให้ไปเรียนภาษาและตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงาน การเสียภาษี เขาสิยกกรณีพิเศษให้เฮา เฮ็ดหยังเขาก็สิสนับสนุนเฮา เรื่องจริงค่ะ ข้อยบ่ได้เว้า อันนี้หมู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่คอมมูน อยู่เอกโน หมู่สนิทนี่ล่ะ เป็นคนฝรั่ง ทางผัวเพิ่นก็ว่า แม่ เธอเฮ็ดงานเสีย 25 35 75 เฮ็ดไปพี่น้อง อย่าไปกระโดดข้ามการเรื่องเสียภาษี อยู่ไสเขาก็เสียคือกัน อดทนเอา เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่เฮา